สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ดร.กัลยาณี นายกท่องเที่ยวศรีสะเกษร่วมกับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เปิดติวเข้มแรงงานในชุมชน ให้สามารถนำเที่ยวมีรายได้ยั่งยืนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าณวัดบ้านกลาง ตำบลขยูง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการพัฒนาบุคลากรสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวแบบบูรณาการ กิจกรรมพัฒนาทักษะแรงงานด้านการท่องเที่ยวและบริการในยุค New Normal ประจำปีงบประมาณ 2567 หลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์จำนวน 30 ชั่วโมง รุ่นที่ 12/2567 โดยมีนายชัยรัตน์ ฉัตรสุภกุล ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษนางสาวสุดาลักษณ์พรหมชุน ผู้อำนวยการกลุ่มงานแผนงานและสารสนเทศ นางสุพินศรีเลิศ พนักงานธุรการระดับส.4 นางสาวบัวเรียนโพสีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลขยูง นายธินกรมีพันธ์รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลขยูง นายวีรพลบุญหลุหัวหน้าสำนักงานปลัด อาจารย์พิมพิลาคงขาวสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนายเลิศนนท์ศิลากรรมการสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษพร้อมแขกผู้มีเกียรติคณะเจ้าหน้าที่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ นายชัยรัตน์ ฉัตรสุภกุลผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าการอบรมครั้งนี้เป็นการดำเนินการร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษองค์การบริหารส่วนตำบลขยูงวัดบ้านกลางและสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษให้มีการจัดฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ 30 ชั่วโมงในพื้นที่ตำบลขยูงซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเช่นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเทพปราสาทสระกำแพงน้อยและแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆในพื้นที่ตำบลขยูงซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรในพื้นที่ให้สามารถมีรายได้อย่างยั่งยืนดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า นอกจากมาเป็นประธานเปิดอบรมแล้ว ยังได้เป็นวิทยากรช่วยสอนหลักการเป็นผู้นำเที่ยว หลักการเป็นเจ้าบ้านที่ดี และเทคนิคการเป็นผู้มีทักษะในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของชุมชน และเรียนรู้การผลิตให้มีคุณภาพมาตรฐานไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ขอขอบพระคุณท่านชัยรัตน์ ฉัตรสุภกุล ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษ ที่มองเห็นความสำคัญของชุมชนที่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว โดยได้นำงบประมาณมาช่วยให้มีการฝึกอบรมความรู้ ทำให้มีแรงงานภาคการท่องเที่ยวเกิดขึ้นอีกหลายด้าน ชุมชนมีรายได้จากการต้อนรับนักท่องเที่ยว ได้เป็นผู้นำเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในชุมชน ได้ขายสินค้าผลิตภัณฑ์ของชุมชนมีรายได้ยั่งยืนค่ะ